ทำเอาแฟนคลับฟินมากๆเลยนะคะโอม ภวัตกับนนน กรภัทร์ค่ะ ที่เมื่อวันเกิดของหนุ่มโอมนะคะ 22 มีนาคมที่ผ่านมาหนุ่มนนนเนี่ยก็ได้มีการโพสต์อวยพรวันเกิดแถมบอกรักอีกด้วย ล่าสุดมีโอกาสได้เจอกันทั้งคู่นะคะนนนบอกว่าปกติอยู่ด้วยกันตลอด ไม่มีอะไรจะพูดที่บอกคำว่ารักไปส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เขิน ถามว่ารักแบบไหนนะคะก็เรียกได้ว่ามันเลยสเต็ปเพื่อนไปแล้ว กลายเป็นคนในครอบครัวมากกว่า ส่วนโอมหลังจากที่เห็นคำว่ารักก็ดีใจเรียกได้ว่าเป็น partner ที่ดีต่อกันค่ะ
อ่ะล่าสุดวันเกิดโอมค่ะนนนอวยพรแบบอุ้ยทำแฟนคลับฟินเลยรักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับผม <laughs> ครับเรา
เขินแล้วเขินแล้ว
เรียกว่าเราก็คือช่วงนี้มันอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันเลยครับเจอกันเกือบทุกวันเลยแบบทำงานด้วยกันทุกวันเลยอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะพูดอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเรียกว่าอะไรอะให้กำลังใจกันปรึกษากันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่องไม่สบายใจเราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราพิมพ์คำว่ารักไปอย่างเงี้ยเราเขินเขินเองไหมคะเออแบบรักของอะไร
<laughs> ส่วนตัวผมไม่ได้เขินอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนเรียกว่าอะไรเดียรักใครก็แสดงออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับแม่กับน้องเราก็กอดหอมกันปกติหรือว่าเราก็บอกรักกันปกติอยู่แล้ว
แล้วการพิมพ์คำว่ารักนี้คือนิยามมันว่านิยามคำว่ารักที่พิมพ์ไปมันคือหมายถึงอะไร
ก็คือรักครับรักก็คือรักครับผม เรียกว่าตอนนี้มันอยู่ใกล้กันจนเรียกว่า มันอาจจะเลย step เพื่อนไปแล้วแหละมันเรียกว่าเวลาเราทำอะไรเราก็นึกถึงเราก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมก็เป็นห่วง
ใช่ จริงอันนี้จริง
แม่ผมก็เป็นห่วงเราไปถ่ายหนังกันต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบางทีโอมมันขับรถไปเองเงี้ยโอมมันชอบขับรถอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงแม่ก็จะเป็นห่วงว่า
ใช่
โอมขับรถดึกๆนอนนี้สักคืนพรุ่งนี้เช้าตื่นสายสายค่อยกลับอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแม่คุณอ่ะ
อ่า
ทุกครั้งที่ผมมากอง
อ่า
จะชอบถามตลอดเลยกินข้าวยัง
ใช่
ข้าวไหม
ใช่
มีแม่เพิ่มอีกคนนึงเลยเนาะ
ใช่คือแบบ ใช่อย่างนั้นเลยจนผมแบบเอาจริงๆนะเราดีใจมากเลยเพราะว่าอย่างพ่อแม่เราก็ทำงานใช่ไหมแล้วเหมือนแบบ
ใช่ใช่ อืม
แม่ณนนท์ก็ช่วยดูแลเราอ่ะเราก็แบบดีใจอ่ะ
มันเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วมะ
ใช่ครับอย่างนั้นเลยพูดตามตรงตอนแรกผมแอบนอย
ครับ
ทำไมเขาแกล้งลืมเหรอ
คือ
กลัวนางไม่มาเหรอ
ตอนแรกสุดอะณนนท์วิดีโอคอลมาก่อนที่เคยบอกไปตอนเที่ยงคืน
อ่า อ่า
แล้ววันนั้นทั้งวันอะทุกคน hap เพื่อนๆ hap แต่
หายไปเลย
ในใจผมอะเมื่อไหร่มันจะ hap แล้วมาน่าจะประมาณเกือบ4 ทุ่มตอนแรกก็แบบ คือวันนั้นทำงานด้วยกันลืมปะวะลืมปะวะหรือว่าแบบจะเล่นแง่เล่นอะไรหรือจะมา hap คนสุดท้ายทำมาเป็นแบบเฮ้ยกู hap มึงคนสุดท้ายนะจริงๆขี้เกียจหารูปอยู่หลอกหยอกหยอก <laughs> แม่ผมก็แบบแอบนอยนิดนึงแต่พอเห็นก็ดีใจอะไรเงี้ย
เราอะเตรียมแฮปคนสุดท้ายแล้วแหละแต่เราง่วงเราเลยลงก่อนเลย4 ทุ่มแล้วเราก็เราเลย
แล้วทำไมโอมต้องรอเขาขนาดนั้นนะคะ
ใช่
อะไรนะครับ
ทำไมต้องรอเขาเป็นพิเศษขนาดนั้นนะคะ
ไม่รู้ดิมันล็อกของมันเองอะแต่ถามว่ามันไม่ได้นอยแบบนอยนะคือ ในกิจกรรมวันนั้นอะอย่างก่อนหน้านั้นเคที่เราก็ happy birthday ให้แล้วเมนนนท์มา happy birthday ให้แล้วแล้วก็ในงานนนท์ก็มา
ใช่
happy birthday อยู่แล้วคือเราก็แบบไม่คิดอะไรไงแต่เราก็แบบเฮ้ยมึงลงโซเชียลหน่อยดีลงโซเชียลหน่อยดี แต่ก็แบบไม่ลงสักทีมันก็แบบเอ๊ยยังไงกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขเนี้ยเกิดขึ้นในใจ
เรียก partner ดีกว่าครับ partner น่าจะถูกกว่าครับเพราะว่าเรียกว่าอะไรอะคือทำงานกันเนี่ยเวลาเราทำงานด้วยกันอ่ะมันจะมีคนนึงจะมีจุดแข็งคนนึงจะมีจุดอ่อนไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วมันจะช่วยอุดจุดแข็งจุดอ่อนของกันและกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเมื่อมาเป็น
partner ที่ดี สลับกันไปสลับกัน
partner กันมันก็เหมือนได้ partner ที่ดีคนหนึ่งในการทำงานในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราอย่างเราไปไลฟ์หรือว่าเราไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเรา
เจอ blank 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 เราก็เฮ้ยมีเพื่อนอยู่เพื่อนช่วยได้ตรงนี้เราตอบไม่ได้เพื่อนช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วพ่อก็ ยินดีกับเราที่แบบว่ามันเหมือนแบบมันมีกระแสหรือมันดังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็เห็นเราทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราเหนื่อยเราอะไรเงี้ยเมื่อวันหนึ่งมันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมามันมีคนพูดถึงขึ้นมาเขาก็ดีใจอย่างเงี้ยครับผม
แล้วจะมีผลงานคู่กันเร็วๆนี้ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับตอนนี้เรากำลังถ่ายซีรีส์เอ้ยพูดผิดหนัง
เออ ครับ ใช่
<laughs> เรากำลัง
ซีรีส์ Vice Versa ซีรีส์ Vice Versa
ซีรีส์ Vice Versa เรากำลังถ่ายหนังด้วยกันอยู่ My Precious ก็ได้เริ่มเปิดกล้องไปสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ ครับผม
ก็รับรองว่าได้ดูอะไรที่แปลกใหม่ ได้ดูอะไรที่ดู inner นะนนท์
ดูอะไรให้พี่ดูอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ดูอะไรอ่ะ
คาดไม่ถึง
ผมบอกเลยว่าเมื่อหนังฉายทุกโรงภาพยนตร์อ่ะ ทุกคน
จะมองว่าเราเปลี่ยนไป
แท็กหาผมแน่นอนผมบอกแค่นี้ว่าทุกคนแท็กหาผมแน่นอน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ